สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เห็นเครื่องอาจารย์ต้อมนะครับ ชุด4x4นะครับ เป็นกลางอาร์เมเจอร์นะครับ ตู้ MP Power นะครับ BV 18 นิ้วนะครับ
เมื่อมีใช้อย่าฟุ่มเฟือยว่าซั่น อ่านก่อนหนังสือ
เอา
เข้าไปอยู่ไสโทรหายามใด
แล้วทีมงานเราทีมงานสายเดียวกัน
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลนะ พุทธัสสะ ปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ
มือมิกรูปหล่อครับ
ครับผม
อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง
นวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตจิตตัง ภวัสมิง เต ขีณาบีชา อวิรุฬหิชันทา นิพพันติ ธีรา ยถายัมปะทีโป
อิทัมปิ สังเฆ
รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ
เมตตัญจะ สัพพะโล
กัสมิง มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง อุทธัง อโธ จะ ติริยัญจะ อะสัมพาธัง
อะเวรัง
อะสะปัตตัง ติฏฐัญจะรัง นิสินโน วา สะยาโน วา ย Yāvatassa vigatamiddho,
etaṃ
satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma
sīlavā
dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ,
na hi jātu
gabbhaseyyaṃ punaretīti.
Siridhitimatitejojayasiddhi
Jayasiddhi mahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāya
nivāraṇasamatthassa bhagavato
arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena
tejānubhāvena
iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena
ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาเจอช่วงที่เป็นพิธีการพอดีนะครับ
Bodhimuttamaṃ etena
ก็เลยไม่ได้ฟังเสียงเพลงนะครับ ก็ฟังเสียงไมค์แล้วกันนะครับ
Bodhiyā mūle
นะครับ คลิปนี้ก็ได้ฟังแต่เสียงไมค์แล้วกันนะครับ เพราะว่าติดพิธีพอดีนะครับ ผมก็ติดธุระไม่ได้อยู่รอฟังเพลงนะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ งานนี้ก็ฟังแต่เสียงไมค์ไปก่อนนะครับ
Handa mayaṃ buddhassa bhagavato
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Karoma se.